สวัสดีครับเบเบิลบางนากม26ยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆกีฬา วันนี้วันจันทร์แล้ว จันทร์แต่เช้าตรู่ตี 5 นาฬิกา วันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลลีกอเมริกานะครับ นุสราต้อมคำติดตามชมติดตามเชียร์ให้กำลังใจนุสราต้อมคำด้วยกัน มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ ใต้ล่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้มีตก ก็เลยมีเสียงเขียดอยู่บริเวณจุดทำงานนะครับ ในบริเวณสำนักงานช่างด้านหน้านู้นเป็นเมเบิลคลับซึ่งกำลังก่อสร้าง อยู่ระหว่างก่อสร้าง เร็วๆนี้โครงการจะเริ่มเปิดให้เข้าชมและพบกันนะครับ เจเจนุสราต้อมคำ 6 นาฬิกามาแน่ๆ